สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ทำคลิปช้านะคะ เพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ทั้งวันเพิ่งจะมีเวลานะคะ เด็กๆเลิกโรงเรียนกลับบ้านไปแล้วนะคะ ก็เลยนั่งทำคลิปเสียง เพราะว่าเปิดเทอมใหม่อะไรๆจะวุ่นวาย <laughs> คือช่วงชั้นที่อนุบาลขึ้นมาปหนึ่งนะคะ ขึ้นมาหานุกเนี่ยค่ะ อะไรก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ เราก็ต้องดูแล เอ่อ กว่าจะมีเวลานะคะ วันนี้ เด็กๆในกรงของพวกมะขามนะคะ เขากินอาหารกันนะคะ อาหารเปียกผสมอาหารเม็ดนะคะ จ๊ะเอ๋ ไข่มุก ดูมะขามกิน ดูมะขามกินอาหาร จ๊ะเอ๋ มะขามก็โตมากแล้วนะคะ โตเดี๋ยวก็ว่าติดสัตว์เป็นสาวนะคะ ส่วนมากที่ทำแล้วก็นี่ก็ทำแล้วสายไหมนะคะ มะขาม มะขามน่ารัก มะขามน่ารักจังเลยกับสายไหม คลิปในบ้านนะคะ คลิปเด็กๆนุกก็ถ่ายอยู่นะคะ ถ่ายคลิปเขาเหมือนกันพวกถุงทองอย่างเงี้ย วันเสาร์นี้นุกก็นัดคุณหมอแล้วนะคะ ว่าจะพาลักกี้ไปทำหมัน เพราะว่าเขาคงหายแล้วค่ะ ไม่ตัวร้อนแล้ว แล้วก็ลักกี้เขาก็ฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางแล้วค่ะ ตอนนี้เขาก็ร้องกลางคืนนะคะ จ๊ะเอ๋น้ำตาล สวยจังเลยค่ะ แล้วก็นุกก็อยากเอา เอ่อ แม่สามสีไป ไปหาหมอด้วยนะคะ อยากเอาเขาไปให้คุณหมอตรวจนะคะ เพราะว่าแม่สามสีกินอาหารน้อยลงน้อยลง แล้วก็วันวันหนึ่งนุกก็ไม่รู้ว่าเขากินน้ำบ้างไหมนะคะ ยิ่งนุกมาทำงานทั้งวันอย่างนี้ นุกก็ยิ่งไม่ ไม่ได้เห็น ไม่ได้รู้เลยว่าเขากินน้ำกินอาหารไหมนะคะ เขาก็ผอมลงเยอะนะคะ แม่สามสี แต่ว่านุกก็ไม่อยากให้น้องแอดมิดหรอกค่ะ อยากให้หมอตรวจว่าเขาเป็น เป็นอะไร แล้วก็ถ้าเกิดว่าร่างกายเขาอ่อนแอก็จะได้ให้น้ำเกลืออย่างเงี้ยค่ะ นุกว่านุกจะลงชุมชนขอความเมตตาให้แม่สามสีได้ไปพบหมอนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีค่าใช้จ่ายแค่ของลักกี้ที่จะพาไปทำหมันนะคะ แม่สามสีนี่ก็อายุเยอะแล้วนะคะ ด้วย ด้วยวัยที่แก่ชราของเขาอะค่ะ อันนี้จะเป็นพวก เอ่อ กรงของพวกชบานะคะ เป็นกรงของพวกหนุ่มๆนะคะ กรงนี้นะคะ ก็กินอาหารตามปกติ เปิดเทอมก็เหนื่อยขึ้นอีกหลายเท่านะคะ หลายเท่าเลย ทั้งงานก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางว่าเปิดเทอมใหม่นะคะ กินกันอร่อยเลยนะคะ อาหารจากแม่นา แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาเด็กๆนะคะ นี่พี่ทอง อันนี้ลักกี้นะคะ อันนี้ส่วนมากเขาจะมาอยู่หลังบ้าน เพราะนกเปิดประตูหลังบ้านให้นะคะ มันร้อนให้อากาศมันถ่ายเทนะคะ ลักกี้ก็จะได้ทำหมันนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ขับ ฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ อันนี้เหมียวเล็ก แล้วก็เขาก็ร้องกลางคืนด้วยค่ะ ลักกี้ ก็คงอยากไปเที่ยวสาวนั่นแหละ แล้วก็แม่สามสีก็ไม่ กินนิดเดียวกินน้อยมากนะคะ แต่นุกไม่รู้ว่าเขากินน้ำบ้างไหมนะคะ นุกก็เลยอยากให้เขาไปพบหมอนะคะ ว่าจะลงชุมชนขอความเมตตาให้เขาได้ไปพบหมออยู่นะคะ ก็มีความรู้สึกว่า เหงาๆเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้นุกจะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเด็กๆเลิกโรงเรียนกันไปหมดแล้วนะคะ บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวนุกก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องไปให้อาหารน้องหมาข้างทางด้วยค่ะ